นี่ก็นั่งรอเรืออยู่นะครับนะท่านผู้ชม สบายดีและสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บาร์ปีเตอร์นะครับผมมื้อนี้ก็มาอัปเดต นักท่องเที่ยวเนาะอยู่ที่วัดอรุณคือเก่าคือเดิมนะครับผม ไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับผม ไปเลยครับ ไปรับชมอยู่ข้างนอกครับผม มาสวดมนต์นะครับเนาะ ตอนนี้เยอะนะครับผมเนาะ บาร์ปีเตอร์ยังไม่เคยเข้าไปนะครับ ส่วนนี้จะเป็นร้านนะ ร้านอาหารหรือเปล่านะ ขายน้ำดื่มนะครับเนาะขายน้ำปั่นพวกน้ำปั่นน้ำนั้นนะครับเนาะ อ่า เยอะมากๆนะครับผม นี่ก็น่าจะเป็น ทางเราจะไปท่าเรือเนาะ ท่าเรือ จะข้ามไปท่าเตียนนะครับผมออกไปทางพีนะครับ อ๋อ นางฟ้านะครับผมนะ นี่นะครับผมนะอา ก็เยอะนะครับผม นี่ อ๋อนี่เป็นสาวเวียดนามเด้อนี่พี่น้อง อันนี้เป็นสาวเวียดนามเนาะครับเนาะ อ๋อ นี่เป็นสาวเวียดนามครับผม อันนี้อันนี้บามิดสาวเวียดนาม สาวเวียดนาม แม่น อ๋อพี่น้องครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะแต่ละวันนะครับผม เยอะมากๆ โอ้ ก็เยอะนะครับนะ อันนี้ข้ามเรืออันนี้เนาะขึ้นจากท่าเรือก็จะมาข้ามตรงนี้นะครับผม อ๋อ นี่จะเป็นขายไอติมเนาะครับเนาะ ขายดีมากๆนะครับผมไอติมนะ โอ้โฮยอดฮิต นี่จะเป็นท่าเรือเด้อครับ นี่เป็นท่าเรือข้ามฟากเนาะเพราะว่าจะไปเอเชียทิศก็ขึ้นเรือตรงนี้นะครับเนาะ จะไปเอเชียทิศ อ๋อนักท่องเที่ยวพี่น้อง นี่เยอะมากๆนะครับผมนะเป็นท่าเรือเด้อครับผม อันนี้ก็เป็นสาวจีนนะครับเนาะ กำลังจะเปลี่ยนชุดตอนนี้นะครับผม อันนี้กำลังจะขึ้นจากเรือสปอร์ต สปอร์ต วีดหรือเปล่านะแต่ไม่รู้กัน นี่นะครับผมนะ โอ้ เยอะมากๆเลยครับ บ่าว ปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับผมนะ นักท่องเที่ยวนะครับผม นี่ก็นั่งรอเรืออยู่นะครับนะท่านผู้ชม